Hello สวัสดีค่ะเด็กๆ English ใน อี พี ที่ ยี่สิบสี่ นี้จะพาเด็กๆไปเรียนรู้เรื่อง Phonics การออกเสียงคำตามหลักการในภาษาอังกฤษค่ะ There are three sounds for this lesson about consonant blends. บทเรียนในวันนี้มีเพียง สาม เสียงเท่านั้น คือคำที่ขึ้นต้นด้วยเสียง br gr and pr หรือคำที่ขึ้นต้นด้วยตัวอักษร br gr และ pr Learning objectives จุดประสงค์การเรียนรู้ นักเรียนระบุคำที่มีการผสมเสียงพยัญชนะของ br gr และ pr ได้ถูกต้อง All of this lesson are from Let's Read part in Let's Go book. เรื่องนี้นะคะอยู่ในหนังสือ Let's Go ค่ะ เราจะได้เรียนรู้การออกเสียงคำที่ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะ br gr และ pr ก่อนที่เราจะเรียนรู้รายละเอียดของการออกเสียงนั้น เด็กๆจะได้ฟังคลิปดังต่อไปนี้ก่อนค่ะ Listen carefully. ตั้งใจฟังให้ดีๆนะคะ และเด็กๆสามารถออกเสียงตามได้เลย
A. Listen, point, and say.
B R Br Brown Bread. G R Gr Green Grapes. P R Pr Pretty Prune.
B. Listen, point, and chant. Brown bread for breakfast.
Brown bread for breakfast. Two green grapes for lunch. Brown bread for breakfast. Pretty little prunes for brunch.
Brown bread for breakfast. Two green grapes for lunch. Brown bread for breakfast. Pretty little prunes for brunch.
Brown bread for breakfast. Two green grapes for lunch. Brown bread for breakfast. Pretty little prunes for brunch.
นี่คือทั้งสามเสียงแล้วก็ หก คำที่น่าสนใจที่เราจะได้ฝึกออกเสียงในวันนี้ค่ะ เรามาเริ่มกันที่เสียงประสมเสียงแรก คำที่ขึ้นต้นด้วยตัวอักษร B R เสียงของ B คือ B เสียงของ R คือ R การออกเสียง R จะยากนิดหน่อยนะคะ คือให้ลิ้นเนี่ยงอขึ้นมาอยู่ตรงกลางช่องปากนะคะ จากนั้นจึงค่อยเปล่งเสียงออกจากลำคอนะคะ และเสียงของ R ไม่ออกเสียงเหมือนรอเรือในภาษาไทยนะคะ จากนั้นเมื่อเสียง B กับเสียง R มารวมกัน จะทำให้เกิดเสียง br br เมื่อนำสองเสียงนี้มารวมกันนะคะ การออกเสียงเนี่ยจะค่อนข้างเร็วนิดนึง เรามาดูตัวอย่างคำศัพท์กันค่ะ Brown brown Repeat after me. Brown. Very good. คำนี้มีความหมายว่าอะไรคะ That's correct. ใช่แล้ว Brown แปลว่า สีน้ำตาล ออกเสียงพร้อมกันค่ะ Brown. Next word. ตัวอย่างคำต่อมาค่ะ Bread bread. Repeat after me. Bread. Good job. เยี่ยมมากเลย คำว่า bread มีความหมายว่า ขนมปังค่ะ โอเค everyone repeat after me. Bread. โอเคค่ะ นี่คือทั้งสองคำที่ขึ้นต้นด้วยเสียง br นั่นคือคำว่า brown และคำว่า bread. One more time. Brown and bread. Okay, next. ต่อมาคือคำที่ขึ้นต้นด้วยตัวอักษร G R สองตัวอักษรนี้เมื่อผสมกันแล้วทำให้เกิดเสียง กร กร นั่นเพราะว่าเสียงของตัว G คือ g เอามาผสมกับเสียงของตัว R คือเสียง R ดังนั้นสองเสียงนี้จึงทำให้เกิดเสียง gr gr Repeat after me ออกเสียงตาม teacher ค่ะ gr gr เอาละค่ะเด็กๆ เรามาดูตัวอย่างคำศัพท์คำแรก green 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 Repeat after me ออกเสียงตาม teacher นะคะ green Very good คำนี้แปลว่าอะไรคะ คำนี้แปลว่า สีเขียว ทุกคนออกเสียงพร้อม teacher นะคะ green Very good ตัวอย่างคำต่อมา คือคำว่า grapes grapes Repeat after me ออกเสียงตาม teacher ค่ะ grapes Very good คำนี้มีความหมายว่าองุ่น ทุกคนออกเสียงตาม teacher อีกรอบนึงค่ะ One more time grapes โอเคค่ะ นี่คือตัวอย่างทั้งสองคำที่ขึ้นต้นด้วยตัวอักษร G R ที่ทำให้เกิดเสียง gr green and grapes และกลุ่มเสียงกลุ่มสุดท้ายนั่นคือการผสมเสียงระหว่างตัว P และตัว R ซึ่งทำให้เกิดเสียง pl เมื่อนำเสียงมาผสมกันแล้วเสียงก็จะค่อนข้างเร็วนะคะ เมื่อเราต้องออกเสียง นั่นเกิดจากเสียงของตัว P นั่นคือเสียง p p นำมาผสมกับเสียงของตัว R นั่นคือ R เสียง p กับ R เมื่อรวมกันแล้วจะได้ pr pr คำนี้อาจจะยากนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราจะต้องพ่นลมที่เป็นของเสียง p นั่นคือเสียงของตัว p แต่ไม่เป็นไรนะคะ ฝึกได้ เรามาดูที่ตัวอย่างคำศัพท์ค่ะ คำนี้ออกเสียงว่า pretty pretty มีสองพยางค์นะคะ Listen carefully ฟังให้ดี pretty คำนี้มีความหมายว่า สวย หรือ น่ารัก เรามาฝึกออกเสียงพร้อมกันอีกรอบนึงค่ะ One more time pretty Very good. และตัวอย่างอีกคำหนึ่งค่ะ คำนี้ออกเสียงว่า prune prune Repeat after me. Prune. คำนี้นะคะ มีความหมายว่า ลูกพรุนนั่นเองอ่ะลูกพรุนนะคะก็คือลูกพลับนะคะที่ถูกนำไปอบแห้ง เมื่อนำไปอบแห้งแล้วเนี่ย คนก็มักจะนิยมเรียกว่า ลูกพรุน ซึ่งเป็นการออกเสียงทับศัพท์นะคะ ให้เหมือนกับภาษาอังกฤษ นั่นก็คือคำว่า prune นั่นเองอ่ะทั้งสองคำนี้ก็คือคำที่ขึ้นต้นด้วยตัวอักษร pr ซึ่งได้แก่คำว่า pretty pretty และคำว่า prune และนี่คือทั้งหมด หก คำที่ teacher อยากให้เด็กๆฝึกฟังและออกเสียงตามค่ะ Br brown bread gr green grapes pr pretty prune เด็กๆ คะ ตอนนี้ได้เวลา Let's practice ได้เวลาฝึกฝนของเราแล้ว แบบฝึกหัดดังต่อไปนี้นะคะ ให้เขียนลงสมุด ซึ่งจะมีทั้งหมด หก ข้อ โดย teacher จะให้เด็กๆ นะคะ listen and circle ฟังและวงกลมคำที่ตรงกับเสียงที่ฟังให้ถูกต้องนะคะ ยกตัวอย่างเช่น teacher ให้มาสองคำ แล้ว teacher ก็จะออกเสียงคำใดคำหนึ่ง และเมื่อเด็กๆฟังแล้ว คิดว่าเป็นคำดังกล่าวให้เด็กๆวงกลม ยกตัวอย่างเช่น teacher ออกเสียงว่า map map เมื่อเด็กๆมั่นใจแล้วว่าเป็นตัวที่สะกดด้วย map map ให้เด็กๆวงกลมคำนั้น นี่คือตัวอย่างการเขียนลงสมุดนะคะ ตามตัวอย่างต่อไปนี้เด็กๆจะต้องเขียนอะไรคะ เริ่มจากวันที่แล้วก็หัวข้อตามด้วยคำสั่ง ฟังและวงกลมคำที่ตรงกับเสียงที่ฟังให้ถูกต้อง แล้วก็เขียนข้อหนึ่งแล้วก็โจทย์นะคะ แล้วก็วงกลมคำที่ตัวเองได้ยิน จากนั้นเมื่อครบทั้ง หก ข้อแล้วอย่าลืมขีดเส้นใต้ด้วยไม้บรรทัด และเขียนชื่อให้เรียบร้อย โอเค the first one ข้อที่หนึ่งคำว่า brown brown.
ข้อสอง คำว่า green green Next ข้อที่สาม คำว่า prune prune Next word is braid braid Next คำว่า pretty pretty And the last word is คำสุดท้ายคือ grapes grapes แบบฝึกหัดมี หก ข้อ ฟังให้ดีแล้วก็วงกลมให้เรียบร้อยจากนั้นส่งมาให้ teacher ตรวจด้วยนะคะ Goodbye.